สวัสดีครับ ก็มาพูดคุยกันหลังจบเกมลิเวอร์พูลกันเหมือนเดิมนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมแดงเดือดที่ในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ แต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมเนี่ยเกมมันเริ่มสนุกขึ้นมีการเปิดแลกกันมากขึ้น แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกันได้นะครับ แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งคะแนน ทั้งๆที่ในช่วงก่อนเริ่มเกมเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นต่อมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นตัวผู้เล่นคุณภาพนักเตะโมเมนตัมความมั่นใจทุกอย่างลิเวอร์พูลดีกว่าหมดเลยนะ แต่ก็นี่แหละครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดของเกมเนี่ยเป็นยังไง เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะ ยังไงก็รบกวนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับ สำหรับในเกมวันนี้นะครับ คือผมบอกเลยว่าตั้งแต่รายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมออกมานะ มันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าแมนยูมากๆ ทุกตำแหน่งในสนามเราเหนือกว่าหมดนะครับ แต่อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะ คือผมบอกว่ามันไม่ง่าย ใครจะคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สี่ห้า ลูก หกเจ็ด ลูก ผมว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ นักเตะแมนยูเขาไม่ยอมกันอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเองนะ เอาจริงๆผมว่าพวกนักเตะเขาก็กดดันนะครับ นอกจากจะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีแล้วเนี่ย ปีที่แล้วก็ดันถล่มมาเยอะด้วย ถ้าปีนี้พลาดแพ้ขึ้นมานะ อับอายขายขี้หน้า โดนล้อเต็มโซเชียลแน่นอน มันก็เลยทำให้รูปเกมมันดูไม่ไหลลื่นนะครับ โดยเฉพาะในจังหวะสุดท้าย ในส่วนของแมนยูนะ เขามาเล่นเกมรับต่ำ แผนการเล่นของเขาก็เรียบง่ายมากๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย รับให้แน่น สวนกลับโดยใช้ความเร็วของปีกทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นรูปแบบแผนการเล่นที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาเป็นประจำเลยนะครับ เวลาเจอกับทีมที่เล่นรับลึก รับทั้งทีม พวกเขาจะเจาะไม่ค่อยได้นะ เห็นกันมาแล้วนะครับ ลูตัน ฟูแล่ม พาเลซ แมนยู ลิเวอร์พูลมีปัญหาทุกนัดเลย และการประสานงานของสามกองหน้าในวันนี้นะครับ มันดูต่างคนต่างเล่นเกินไปนะ โดยเฉพาะดาร์วินนูนเยสนะครับ ที่ไม่ค่อยประจำอยู่ในตำแหน่งตัวกลาง มันก็เลยทำให้ตรงกลางในเขตโทษของแมนยูเนี่ย หลายครั้งนะ มันไม่มีตัวไปค้ำนะครับ คือมันเป็นอีกนัดหนึ่งที่ผมผิดหวังกับดาร์วินนูนเยสนะครับ คือเกมเนี่ย เฮ้ย แบบแมนยูเล่นรับต่ำมากๆอ่ะ แต่ดาร์วินก็ยังล้ำหน้าถึงสามครั้งนะ ทุกนัดเลย ล้ำหน้าสามครั้งสี่ครั้งตลอดเลย ทำไมไม่เคยเช็คไลน์เลยอ่ะ และการวิ่งเข้าไลน์ในแต่ละครั้งนะ เขาก็ทำได้ไม่ดีอีก หลายครั้งไปบังทิศทางการวิ่งของเพื่อนด้วยนะครับ พอได้บอลก็ตัดสินใจไม่ดี มันมีจังหวะหนึ่งที่ซิมิกาสเติมขึ้นมานะ อันนี้น่าหงุดหงิดมากๆ ไม่ส่งไม่เป็นไร แต่ต้องตัดเข้าในและยิงเอง ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ แต่มันกลายเป็นว่าเขาไม่ทำอะไรเลย ไม่ยิง ไม่ส่ง เสียของไปหมดเลย และในจังหวะที่มันเป็นมีมอยู่เต็มโซเชียลมีเดียในวันนี้นะครับ คือจังหวะที่ลุยดิอาสล้มลงไปในเขตโทษ แล้วเขาไม่ยอมวิ่งไปยิง คือจริงๆแล้วจังหวะเนี่ยเขาวิ่งไปยิงไม่ทันอยู่แล้ว ภาพนิ่งมันถูกแคปมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็เหมือน วี เอ อาร์ อะไรที่มันดูไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่พอเราหยุดภาพมามันก็จะดูรุนแรงขึ้นกว่าเดิม จังหวะนี้ก็เหมือนกัน จริงๆแล้วดาร์วินนูนเยสอ่ะเขาไปไม่ทันอยู่แล้วบอลมันไหลเร็วมาก แต่ว่า เขาควรวิ่งไปเอาบอลเพราะว่าตรงกลางอ่ะ มีเพื่อนอยู่อีกสองคน ถ้าเขาวิ่งไปเอาบอลได้นะครับแล้วเขาตวัดเข้ากลางได้หรือเปิดกลับมาดีๆอ่ะเพื่อนอยู่โล่งๆเลยนะมันจะต้องมีคนว่างหนึ่งคน ลูกนั้นมีโอกาสเป็นประตูสูงมากๆเขาตัดสินใจพลาดนะที่ไปนั่งโวยวายแบบนั้นและพอพูดถึงเรื่องโวยวายนะเกมนี้ก็ได้ใบเหลืองจากจังหวะไม่เป็นเรื่องอีกนะครับวิ่งไปชนอีแวนแบบนั้นทำไมถึงคิดว่ามันจะไม่ฟาวล์หรอแถมเตะบอลทิ้งอีกโดนใบเหลืองแบบไม่เป็นเรื่องเลยทั้งๆที่เขาควรจะรู้ตัวนะว่าเขาจะเป็นคนแรกที่จะวิ่งไปไล่กดดันโอนาน่านะครับมันอาจจะต้องมีจังหวะที่เขาสไลด์บอลหรืออะไรก็ตามนะครับแต่พอเขาโดนใบเหลืองแบบนี้นะมันทำให้เขากดดันโอนาน่าได้ไม่เต็มที่เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับดาร์วินนูนเยสไม่ยิงมาทุกรายการสิบนัดติดแล้วความมั่นใจหดหายหมดผมว่าต้องเริ่มนั่งสำรองได้บ้างแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโคดี้กักโปเขาจะคิดบ้างหรือเปล่านะครับว่าเขาสำรองไอ้หมอนี่ได้ยังไงไปสงบสติอารมณ์ดูสักหน่อยนะครับตอนนี้ไม่มีความเป็นธรรมชาติเหลือแล้วนะยิงก็ไม่ได้พักบอลก็ไม่เป็นส่งก็แย่ซึ่งไอ้สถิติส่งบอลแย่ของดาร์วินนูนเยสเนี่ยมันคือจุดอ่อนของเขาตั้งแต่อยู่กับเบนฟิก้าแล้วนะครับถ้าใครเคยเห็นชาร์ตสถิตินะครับจะเห็นว่าไอ้ความสามารถในการส่งบอลเนี่ยมันต่ำที่สุดเลยต้องรีบพัฒนานะครับนูนเยสถ้ายังเล่นได้แค่นี้นะค่าตัว หกสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขมันจะกลายเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าตัวอย่างรุนแรงต้องโตได้แล้วนะครับและในส่วนของกองกลางลิเวอร์พูลในวันนี้นะเล่นไม่ค่อยมีไอเดียเท่าไหร่เลยโซโบสไลน์วันนี้พลาดเยอะมากบอลมาถึงหน้ากรอบเขตโทษของแมนยูและก็ไปเสียที่เขาหลายครั้งมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เล่นได้ไม่ดีในช่วง สี่ถึงห้า นัดหลังสุดโดนเปลี่ยนตัวออกทุกเกม และจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยถูกบังคับให้บุกใส่อัฒจันทร์ฝั่งเดอะคอปตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก ซึ่งปกติแล้วนะลิเวอร์พูลจะบุกใส่ในช่วงครึ่งหลังนะครับคือในเรื่องเนี่ยโจเซ่มูรินโญ่เคยบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าคุณต้องเล่นที่แอนฟิลด์ในครึ่งหลังแล้วลิเวอร์พูลบุกใส่สแตนฝั่งเดอะคอปแรงกดดันมันจะมหาศาลมากๆถือว่าเรื่องนี้นะครับสกอตแม็กโทมิเน่เขาทำการบ้านมาดีมากๆและในช่วงครึ่งหลังนะครับผมชอบตอนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางมากๆเลยนะครับคือมันเหมือนกับว่าตอนนี้เทรนต์ได้กลายเป็นศูนย์กลางของทีมไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะถูกปิดยังไงนะครับเขาสามารถส่งบอลขึ้นหน้าได้ตลอดและมันทำให้ลูกบอลเนี่ยเข้าไปถึงเขตโทษของแมนยูได้บ่อยมากขึ้นนะครับและโจโกเมสก็เริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในตำแหน่งแบ็คขวานะ ไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนบทบาทอย่างถาวรในตำแหน่งนี้ขึ้นมาจริงๆก็ได้ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ในช่วงท้ายเกมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกือบโดนหมัดเด็ดของแมนยูเหมือนกันนะสวนขึ้นมาได้หวาดเสียวมากๆนะครับ สองสาม จังหวะโดยเฉพาะในจังหวะของลาสมุทฮอยลุนนะที่ตอนแรกทำใจไว้แล้วนะครับว่าโดนแน่นอนยังไงก็ต้องโดนยังไงก็ต้องเข้านะถือว่าโชคดีมากๆนะครับกี่ครั้งแล้วที่อาริซงเบเกอร์ช่วยชีวิตเราเอาไว้และในส่วนของเกมนี้นะครับถ้าถามว่าผมชอบนักเตะคนไหนบ้างนะของฝั่งลิเวอร์พูลผมชอบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนมาเล่นเป็นกองกลางผมรู้สึกว่าเขาทำให้ทีมมีพลังงานมากขึ้นแล้วก็สามารถทำให้ทีมมีมิติในเกมรุกที่หลากหลายขึ้น และวาตารุเอนโดนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆด้วยตัดบอลได้ดีเลยแต่ว่า เซนส์ในการเล่นเกมรุกเนี่ยมันอาจจะดูเป็นจุดอ่อนอยู่นิดนึงแต่โดยรวมนะครับถือว่าประทับใจ สิ่งที่ต้องปรับปรุงนะก็คือการประสานงานของบรรดากองหน้านะครับที่ดูแล้วเนี่ยฟอร์ม drop ทุกตัวเลยไม่ว่าจะดีอาร์ส นูนเยส กักโปคือทำอะไรก็ดูผิดจังหวะไปหมดเลยนะคิดถึงเดียโก้โจต้าจริงๆนะครับวิธีการเล่นของเดียโก้โจต้าเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเยเกนคล็อปถึงชอบมากๆในตอนนี้นะเรามีแค่ซาร่าคนเดียวที่สามารถฝากความหวังได้ มันก็เลยง่ายสำหรับคู่แข่งนะครับประกบแค่ซาร่าก็พออย่าให้ซาร่าสร้างสรรค์เกมได้และมันจะทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ย drop ลงไปเอง มันคือสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปต้องรีบแก้ไขให้ได้นะครับ ในฝั่งของแมนยูนะครับนักเตะที่ผมชอบในเกมนี้ก็จะมีวารานนะที่ทุกคนเห็นตรงกันนะครับวันนี้เขาเล่นดีมากๆเก็บได้หมดทุกจังหวะ วารานสมควรเป็น Man of the Match และคนที่สองนะครับเจ้าหนูไมนูเล่นแล้วโตเกินวัยนิ่งมากๆอนาคตสดใสแน่นอนนะครับถ้าไม่ออกทะเลเองและสำหรับคนที่สามนะครับคนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นตรงกันกับแฟนแมนยูหรือเปล่านะเขาคืออันโทนี คือสำหรับแอนโทนีนะ จะบอกยังไงดีล่ะ คือมันเหมือนกับว่าตั้งแต่โดนพอลสโคออกมาด่าเขาดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นสมาธิไม่หลุดไม่นอกเกมไม่หงุดหงิดเลื่อยเปื่อยนะครับไม่เหมือนกับนัดที่ไปเตะขาดากูที่เจอกับแมนซิตี้อ่ะอันนั้นแบบอะไรก็ไม่รู้นะเกมวันนี้นะครับเขาลงมาช่วยเกมรับให้ดาโลมีงานที่ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับถึงแม้ว่าในจังหวะการเล่นเกมสวนกลับเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้สักนิดนึงแต่โดยรวมนะผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีเล่นได้ตามแผนของเทนฮากเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมที่ดาโลโดนไล่ออกนะครับเอาตรงๆนะผมโคตรเกลียดจังหวะอะไรแบบนี้เลยอ่ะนักเตะมันจะไม่สามารถแสดงอารมณ์ได้เลยเหรอบอลในจังหวะนั้นนะครับโดนโมซาร่าออกด้วยนะมันก็ไม่แปลกนะครับที่ดาโลจะโมโหคือสำหรับใบเหลืองแรกนะครับถ้าใครจะบอกว่าให้ได้นะผมก็โอเคให้ได้ก็ได้ถึงแม้ว่าส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าใบเหลืองแรกก็ไม่ควรได้ก็ตามนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าเราเห็นกันมาบ่อยครั้งแล้วออกท่าทางเหวี่ยงหมัดไม่เคารพการตัดสินของกรรมการมันจะต้องเป็นใบเหลืองก็โอเคงั้นใบเหลืองก็ได้แต่ว่าใบเหลืองที่สองเนี่ยโคตรโหดร้ายเลย ห้าวินาทีสองใบเหลืองมีที่ไหนและแถมเป็นเรื่องเดียวกันอีกคืออารมณ์มันยังต่อเนื่องเลยอ่ะเฮ้ยโดนซาร่าออกมึงให้ลิเวอร์พูลได้ทุ่มได้ไงก็โวยวายไปรอบนึงพอโดนใบเหลืองเสร็จอารมณ์มันยังไม่ทันลงเลยอ่ะ งั้นมึงเอาไปอีกเหลืองนึงเหลืองแดงแบบ คนเรามันจะปรับอารมณ์กันภายในห้าวินาทีได้ยังไงวะ กรรมการในพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้นะโคตรบ้าอำนาจบ้าอำนาจเกินไปแล้วโวยวายนิดนึงมึงเอาเหลืองไปแต่นี่ถือว่าดีขึ้นแล้วนะในช่วงต้นฤดูกาลนี่บ้าอำนาจกว่านี้เยอะนะครับโดนเสียบไปชูมือว่าเฮ้ยมึงแจกเหลืองให้เขาสิกลับกลายเป็นว่าโดนใบเหลืองแทนคือผมไม่อยากจะดีใจกับอะไรแบบนี้นะโอเคการที่แมนยูโดนไล่ออกเนี่ยมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบแต่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่สมควรจะเกิดขึ้นนะครับเหมือนถ้าจะให้เปรียบเทียบนะเหมือนนัดที่ลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ที่ลุยดิอาซไม่ล้ำหน้ามันก็มีแฟนบอลบางคนบางทีมนะครับที่ออกมาบอกว่า ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย เรื่องบางเรื่องนะ ไม่ต้องรอให้ทีมตัวเองเสียเปรียบเราค่อยออกมาโวยวายนะครับ และสำหรับบทสรุปของเกมนี้นะ แมนยู happy แน่นอนนะครับกับหนึ่งคะแนน ส่วนลิเวอร์พูลนะถือว่าเสียสองคะแนนนะครับ ตกจากจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเรื่องจ่าฝูง จะอันดับอะไรก็ได้ช่างมัน แต่ขอแค่นัดที่สามสิบแปด เราจบที่หนึ่งก็พอ แต่จะทำได้ไหม อันนี้ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็มองแค่ top four ไปก่อนนะครับ กลางถึงปลายเมษายนเนี่ยเราค่อยมาว่ากัน ถึงตอนนั้นเรายังทำคะแนนได้เยอะพอที่จะมีโอกาสลุ้นแชมป์หรือเปล่า และสำหรับในเกมหน้านะ เราจะพบกับอาร์เซนอลนะครับ ศึกชิงจ่าฝูง รูปเกมมันไม่เหมือนกับเกมนี้แน่นอน เพราะอาร์เซนอลเขาจะมาบุกใส่ รูปเกมมันน่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเราจะชนะนะ ผมแค่บอกว่าเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ย มันจะทำให้ลิเวอร์พูลได้มีพื้นที่มากขึ้น ซึ่งลิเวอร์พูลอ่ะจะชอบแบบนี้มากกว่าเจอกับทีมที่อุดทั้งทีม ส่วนตัวก็รู้สึกผิดหวังนะ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะสักประมาณ สองศูนย์ และยิ่งพอแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดไปแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เราไม่สามารถตัดชื่อเขาทิ้งได้นะ ถ้าช่วงไหนที่พวกเขาคืนฟอร์มขึ้นมานะครับ ชนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นัดติด พวกเขาก็เคยทำมาแล้วนะครับ และในเกมหน้าที่เราจะต้องเจอกับอาร์เซนอลมันแน่นอน ใส่กันยับแน่ๆครับเกมนี้ แต่ว่ารูปเกมสกอร์จะออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ แต่ก็ได้แต่หวังว่าเราจะมีผลลัพธ์ที่ดี และสำหรับในเกมนี้นะ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ชอบไม่ชอบจุดไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ